ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองครับผม เนื่องจากว่ามีการอัปเดตที่แบบว่ามึนงง และก็แบบว่ารวดเร็วนะครับ ที่ผมแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่ามีอัปเดตแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรต่างๆเข้ามาใหม่มากมายนะครับ ที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการสรุปอัปเดตแบบคร่าวๆนะครับย้ำว่าแบบคร่าวๆพอได้รู้กันนะว่าเออมีอะไรใหม่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับโอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเพชรไว้ สุ่มตัวละครที่มาใหม่ในการอัปเดตรอบนี้นะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม
ร้าน King Noob Shop บริการรับลง story map All Star บริการหาออสต่างๆ มากมาย และยังขาย ไอ ดี พร้อมเล่น และยังมีบริการ map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นลงดันหาเงิน ในราคาที่ถูกและปลอดภัย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้าน Hydra SHOP บริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผลหรือฟาร์มเวลและยังมี ไอ ดี ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ ร้านคิวช็อปเอ็กบริการกดเพชร map All Star Tower Defense rate สุดคุ้ม บริการกดผล map Blox Fruits และ game pass และยังมีบริการกดผล map King Legacy และอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ นั่นคือเรื่องตัวละครนะครับ อย่างที่เห็นว่าในตู้ summon ตอนนี้นะครับ ก็จะมีตัวละครที่แปลกหน้าแปลกตานะครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าอับดุลนั่นเองครับ ซึ่งอับดุลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ มาจากเรื่องโจโจ้เนาะซึ่งไม่รู้ว่าภาคไหนนะครับ แต่ก็เป็นตัวละคร ห้า ดาวนะครับ ที่ไม่มี สี่ ดาวไม่มี สาม ดาวนะครับ คือเป็น ห้า ดาวเลยเห็นไหมอยู่ในตู้นะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวอับดุลนะครับ ลองไปดูรีวิวได้นะครับสำหรับตัวละครใหม่เนาะตัวละครใหม่นะครับก็จะมีทั้งหมดหูหกตัวเท่าที่ผมจำได้นะครับ จะมีทั้งหมด หก ตัวนะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น หก ดาว สอง ตัว และก็ ห้า ดาว สี่ ตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับ ตัวแรกเลย หก ดาวนะครับนั่นคือเจ้ากิลกาเมสนะครับ ซึ่งกิลกาเมสเนี่ยก็จะอีโวจาก ห้า ดาวขึ้นมาเนาะส่วนผสมเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับ ก็จะมีเจ้ากิลกาเมสนะที่เป็น หก ดาวตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเจ้าคาคาชินะครับที่ผมยังไม่ได้อีโวนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคาคาชินะครับ แล้วก็ ห้า ดาวนะครับ ต่อไปเป็น ห้า ดาว ห้า ดาวเนี่ยก็จะมีอ่าทั้งหมด สี่ ตัวเนาะก็จะมีอ่าบูมานะครับที่ อีโว เป็น ห้า ดาวได้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าอับดุลตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับผม แล้วก็จะมีเจ้าอ่าชิระนะครับ ซึ่งชิระเนี่ยมันไม่อยู่ในตู้นะตอนนี้แล้วผมก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเจ้า ตัวละครที่มาจากเรื่องเดียวกันกับชิระอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าชื่อตัวอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้แล้วกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ตัวละครทั้งหมด หก ตัวที่มาใหม่เนาะก็จะมี ห้า ดาว สี่ ตัวแล้วก็ หก ดาว สอง ตัวนะครับ ส่วนที่เหลือผมยังไม่แน่ใจ นะครับผมสำหรับเจ้าอีเวนท์ที่อยู่ในอัปเดตเมื่อกี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกไปนะครับก็ยังมีอยู่นะก็จะมาทุกๆห้าสิบนาทีประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าสมจิต <laughs> นะครับคือผมเรียกคุณสมจิตเนาะแล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับก็จะมีอีเวนต์นะครับที่มาใหม่นะครับเห็นไหมว่าอาจจะอาจอาจว่าอีเวนต์อะไรสักอย่างนะครับก็แนวกีฬาสีนะครับซึ่งจะเห็นได้เลยว่าตรงนี้มันจะมีบอกนะครับว่าเราเนี่ยอยู่สีอะไรนะครับซึ่งผมอยู่สี blue นั่นเองหรือว่าสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีหลอดตรงนี้ว่าเอ้ยสีเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่าทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งตอนนี้ก็จะมีสีเขียวนะครับทำไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสีน้ำเงินทำไป สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับส่วนอีกสีหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าสีไหนจะชนะเนาะแล้วก็วิธีการเล่นอีเวนต์นี้ก็คือเรามาดูตรงอ่ามุมด้านขวาตรงนี้ครับนี่คือ quest นะครับซึ่ง quest เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทุกๆหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมว่ามันจะมี request ทุกๆห้าสิบเก้านาทีหรือว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงนั่นเองครับซึ่งไอ้ตรงขีดเส้นใต้นี่มันก็คือ quest ให้เราทำเห็นไหมมันรีแล้วนะครับอันนี้เป็น quest จากด่าน My Hero หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอ่ออันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูแล้วกันนะครับซึ่ง quest ตรงนี้เนี่ยมันแนวลง story นะครับมันจะมีลง story ด่านนู้นด่านนี้แล้วก็จะมีลงเอ่อ challenge อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าด่านพิเศษอะไรอย่างงี้เนาะมาเดี๋ยวผมรอดูก่อนอ่ะเราเดินมาโอ๊ย ตัวเต็มครับขออภัยอ้าวตัวผมก็ไม่เต็มนี่ผมลืมใส่ตัวโอเคอ่ะใส่ไปเลยแล้วกันนะ อ่ะมาดูกันเมื่อกี้ quest บอกว่าให้ทำด่านอ่านี่ครับนี่ครับ quest บอกให้ทำด่าน My Hero นะครับซึ่งเราก็แค่เลือกเข้ามาใน story นะครับแล้วก็เลือกไปด่านที่ขีดเส้นใต้นะครับชื่อต้องตรงกันนะไอ้ตรงขีดเส้นใต้นะชื่อต้องตรงกับด่านที่เราเล่นนะครับแล้วก็เลือกเอาเลยครับว่าเราจะเล่นด่านอะไรด่านสองด่านสามด่านสี่ด่านห้าไปถึงด่านหกก็ตามสบายครับซึ่งตรงนี้เราก็เลือกเล่นไปเลยนะครับซึ่งใครที่จะเล่นช่วยทีมของเราก็แล้วแต่ครับหรือว่าใครไม่ช่วยก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็พอเวลาเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้แต้มมาตรงนี้เป็น point นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะต้องลองไปเล่นกันนะครับตรงนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับซึ่งเวลาเราได้แต้มมาเนี่ยเราก็จะเอามาแลกของได้อย่างเช่นอ่ะ สองพันห้าร้อย point อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมาแลกกล่องหนึ่งกล่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่ากล่องเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดเนาะแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้น่าจะขึ้นไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์เอ้ยมีตัวรีมาพอดีเห็นไหมว่ามีบูมาห้าดาวมานะครับซึ่งก็ไปดูรีวิวกันได้นะครับโอเคเนาะมาเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของทางด้าน orb กันบ้างครับ orb เนี่ยก็ยังเป็นด่าน farming เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นคือ orb ใหม่นะครับก็จะมีทั้งหมดสาม orb นั่นเองครับก็จะมี orb อันนี้เลยครับเป็น orb ลูฟี่นะซึ่งใช้วัตถุดิบตามนี้เลยนะครับก็สามารถเอา looking mouse มาเลื่อนดูตรงนี้ได้นะว่าวัตถุดิบเราเนี่ยขาดอะไรบ้างนะครับต่อไปก็จะเป็น orb ของทังนะครับนี่เลยใช้วัตถุดิบตามนี้เลยครับหรือว่าใช้เพชรก็ได้นะครับ orb ของทังก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น orb ของเวนอมนะครับก็ ใช้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ จะมีทั้งหมดสามออฟนี้นะครับ ก็เลือกเอาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปหมดเลยก็ได้นะครับ ไปดูรีวิวกันได้ว่าออฟดีมากแค่ไหนนะครับ และก็ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของอ่า Trial Mode นะครับ ซึ่ง Infinite เนี่ยก็ไม่มีอะไรเนาะ Infinite อันนี้เราข้ามไปเลยนะไม่มีอะไรนะครับ ส่วนใน Trial Mode เนี่ยก็จะมีด่านใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Challenge สอง นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะถึงแล้วนะครับ ก็ตามอัปเดตที่แล้วหรือว่าใน patch ที่แล้วเนี่ยก็จะมีแค่ Challenge หนึ่งนะครับ ที่เวล เจ็ดสิบห้า บวกถึงจะเล่นได้เนาะแล้วก็ขึ้นมาครับอย่างที่เห็นว่านี่เลยครับ Challenge สองนะครับเวล เก้าสิบ ถึงจะเล่นได้นะครับเวล เก้าสิบ ถึงจะเล่นได้นะก็หน้าตาก่อนเข้าด่านก็จะประมาณนี้ครับผมอ่าอย่างที่เห็นเลยหน้าตาก่อนเข้าด่านก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นด่านจากอนิเมะที่เป็นอนิเมะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวชื่ออะไรนะ ก็จะมาจากเรื่องหน่วยผจญภัยคนไฟลุกนั่นเองครับ หรือว่าเรื่องเดียวกันกับเจ้าตัวชีระที่เข้ามาใหม่นะครับชีระหรือชินละนี่แหละผมจำไม่แม่นเหมือนกันนะ และก็หลังจากที่เราเล่นผ่านนะครับ ซึ่งเล่นแบบ normal นะครับ ถ้าเกิดเล่นแบบ extreme ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นผ่าน challenge สองแบบ normal นะครับ ก็จะได้ตัวละครหนึ่งมาจากเรื่องเดียวกันนะครับ เรื่องเดียวกันกับ ชีระหรือว่าเรื่องจากหน่วยผจญภัยคนไฟลุกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวละครที่ถูกอัปเดตมาใหม่นั่นแหละนะครับ ลองไปเล่นดูได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนึงละกันนะครับ ตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับ จะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ แบ่งออกเป็น ห้า ดาว สี่ ตัว หก ดาว สอง ตัวนั่นเองครับ ก็ลองไปดูกันได้นะว่ามีใครอัปเดตมาบ้างนะครับ ลองไปดู skill อะไรต่างๆนะครับ ได้เลยนะ และก็ออฟที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ออฟนะครับ ด่านที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็น challenge สองนะครับ แล้วก็จะมีอีเวนท์ที่มาใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือ กระเป๋านะครับ จากอัปเดตรอบที่แล้วเนี่ยจะตันอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก่อนที่เราจะลาจากกันไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มอ่าบูมาห้าดาวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆผมตั้งใจจะอีโวจากสี่ดาวนะ เพื่อที่จะให้มันไม่เปลืองเพชรนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไหนๆวันนี้ก็มาขนาดนี้แหละสุ่มไปเลยดีกว่านะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตอนที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ก็ลุยไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ auto skip ข้ามแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอู้หูเป็นไง สุดยอดไหมสุดยอดไหมคนดู <laughs> ได้เลยครับได้เลย สี่ร้อยห้าสิบเพชรได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าบูมาห้าดาวนะครับ ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ ก็แล้วแต่นะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับ โอเค ส่วนตู้เงินก็ช่างมันแล้วกันนะครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็จะลาจากกับบูมาห้าดาวไปแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่เข้าใจยังไงขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมสรุปแบบคร่าวๆนะครับ โอเคเนาะ